รู้หรือไม่ จันทรุปราคาเกิดจากอะไร
Amazing World of Kids.
คืนนี้ขุนเขาและจอมขวัญนั่งดูท้องฟ้า จู่ๆพระจันทร์ที่เคยสว่างนวลกลับค่อยๆมืดลงไปทีละน้อย ทั้งคู่ตาโตด้วยความประหลาดใจ แท้จริงแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นคือ จันทรุปราคานั่นเอง
Oh, wow!
จันทรุปราคาเกิดจากอะไร เมื่อโลกของเราโคจรมาอยู่ตรงกลาง ระหว่างดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ โลกจึงบังแสงอาทิตย์ไม่ให้ส่องถึงดวงจันทร์ ดวงจันทร์เลยค่อยๆมืดลง เหมือนถูกผ้าดำมาคลุมไว้ แต่จริงๆแล้ว นั่นคือเงาของโลกเรานั่นเอง แล้วทำไมบางครั้ง พระจันทร์ถึงกลายเป็นสีแดง นั่นก็เพราะว่า แสงอาทิตย์ที่ลอดผ่านชั้นบรรยากาศของโลก กระเจิงออกไปเป็นสีส้ม สีแดง สะท้อนมายังดวงจันทร์จนเราเห็นเป็นพระจันทร์สีอมส้ม หรือที่เรียกกันว่า พระจันทร์สีเลือด ขุนเขาและจอมขวัญยืนดูพระจันทร์สีแดงอมส้ม ทั้งคู่ยิ้มตื่นเต้น เหมือนได้ชมการแสดงสุดวิเศษบนท้องฟ้า ที่ธรรมชาติเป็นคนจัดให้ จันทรุปราคาทำให้เราเห็นว่า โลก ดวงจันทร์ และดวงอาทิตย์ ล้วนสัมพันธ์กันอย่างน่ามหัศจรรย์ ธรรมชาติช่างสวยงามจริงๆ ถ้าเราเงยหน้ามองท้องฟ้า ก็จะได้พบสิ่งที่พิเศษอยู่เสมอ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
Yay!